สาวทิเบตที่อาศัยอยู่ในเสฉวนประเทศจีน เป็นบล็อกเกอร์วิดีโอสั้น ในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบ เธอถูกสามีเก่าราดน้ำมันเผาร่าง ขณะไลฟ์สดที่บ้านใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชาวเน็ตได้ระดมเงินจำนวน หนึ่ง ล้านหยวน ราว ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาท เพื่อช่วยชีวิตราม น่าเสียดายที่ในห้องผู้ป่วยหนัก หลังจากต่อสู้กับความเจ็บปวดมา สิบหก วัน วันที่ สามสิบ กันยายน รามได้ลาจากโลกนี้ เพราะการรักษาที่ไม่ได้ผล คดีนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง ส่วนสามีเก่าถูกประหารชีวิต ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีนี้เช่นกัน เรามาเข้าเรื่องคดีวันนี้กันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับ เธอมีชื่อว่าอามูชู เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มาจากตำบลจินชวน จังหวัดอาบา เสฉวน ในหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีอะไรน่าสนใจ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด อามูชู ลงทะเบียนคลิปวิดีโอสั้น ตั้งชื่อตัวเองว่าราม รามแปลว่านางฟ้าในภาษาทิเบต เธอสวยราวกับนางฟ้า คิ้วเข้มตาโต ถักเปียยาว เวลายิ้มจะมีลักยิ้มเล็กๆบนแก้ม ในบัญชีของเธอได้บันทึกเรื่องราวชีวิตไว้มากมาย มีลูกที่น่ารักสองคน มีพ่อกับย่า แล้วก็มีความสุขกับความทุกข์ เธอพูดในการแนะนำตัวว่า ฉันไม่ใช่ไม่ชอบชีวิตในเมืองใหญ่ แต่เพื่อจะได้อยู่เคียงข้างพ่อ ฉันก็เลยอาศัยภูเขาในการหาเงิน ฉันอยากแบ่งปันของมีค่าบนภูเขาให้กับคนอื่นๆ เธอขึ้นไปเลี้ยงวัว เก็บสมุนไพรบนภูเขา ทำการเพาะปลูก เก็บวอลนัทอยู่บ้าน หล่อนจะแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆกับชาวเน็ตบนแพลตฟอร์ม บนเส้นทางหลวงมีน้ำแข็งกับหิมะปกคลุมอยู่ช่วงหนึ่ง คนงานกำลังสาดเกลือเพื่อละลายหิมะ เธอจะเข้าไปช่วยและลงวิดีโอเพื่อเตือนให้ขับรถอย่างระวัง
今天我们在三幺七国道上，这里下雪了，冰雪路特别危险，我们就在这里负责撒那个盐巴。开车的朋友们小心一点哦。
ในวิดีโอมากมาย เธอไม่ได้แต่งหน้า ในวิดีโอยอดฮิต รามหันหน้าเข้าหากล้อง แสดงเงินที่เขาได้จากการขุดถั่งเช่า วันนี้ฉันอารมณ์ดีเป็นพิเศษ แม้ว่าบนเขาจะลำบากไปสักหน่อย แต่เมื่อเห็นเงินแล้ว ฉันก็ลืมทุกอย่างจริงๆ เนื้อหาเหล่านี้ทำให้แฟนคลับได้เห็นความเรียบง่าย จริงใจ ตรงไปตรงมา และกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตของเธอ ซึ่งมันทำให้หลายๆคนให้ความสนใจเธอจาก สอง พฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด เริ่มลงวิดีโอคลิปเรื่องแรก จนถึง สิบสี่ กันยายน ปี สองพันสิบแปด รามลงผลงานทั้งหมด สองร้อยห้า ชิ้น มีแฟนคลับ สองแสนสี่หมื่นสองพัน คน เธออัปเดตงานตรงเวลา ไลฟ์สดบ้างเป็นครั้งคราว และขายวอลนัทของบ้านเธอ
海拔四千米以上已经开始下雪了，就没办法继续再挖羌湖了，只有回到自己的家乡，干着自己该干的活。这个是黑桃，大量的黑桃好了，开始丰收了。看一下我的手，这个是女孩子的手吗？ <laughs> 但是吃起来特好吃哦，我家的黑桃特别多。
เทศมณฑลจินชวนที่รามอาศัยอยู่ทางตะวันออกของที่ราบสูงชิงไห่ทิเบต มีความต่างของระดับความสูงที่ต่างกันมาก แม้ว่าทิวทัศน์จะสวย แต่มีภูเขาสูงและหุบเขาลึก การจราจรก็อันตราย และเศรษฐกิจยังไม่พัฒนา แหล่งรายได้หลักของคนในท้องถิ่นคือการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ คนหนุ่มสาวหลายคนเลยเลือกที่จะออกไปทำงานข้างนอก เนื่องจากแม่ของรามได้จากโลกนี้ไปแล้วสุขภาพของพ่อก็ไม่ดีเท่าไหร่นัก รามจึงไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก แต่เธอกลับอยู่บ้านทำนากับพ่อแทน ช่วงฤดูร้อนก็ขึ้นเขาไปเก็บสมุนไพร วิดีโอของรามแสดงว่าในวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันยี่สิบ ในเวลานี้เป็นฤดูกาลที่สมุนไพรกำลังโตเต็มที่ เธอใส่รองเท้ายางสีเหลือง แบกถุงผ้า มือถือจอบ ตามพ่อไปเก็บสมุนไพรบนเขา ขึ้นเขาลำบากมากขึ้นเขาที่ไรก็ต้องอยู่บนเขาหลายวัน ขุดสมุนไพรมากพอแล้วถึงจะได้ลงเขา เธอและพ่ออาศัยอยู่บนเขา อยู่ในเต็นท์ที่ทำจากแผ่นพลาสติก ก่อนออกเดินทางต้องเตรียมอาหารให้พออย่างน้อยครึ่งเดือน ขุดสมุนไพรไม่ใช่เรื่องง่ายเลย บางทีวันหนึ่งขุดได้หลายกิโล แต่บางทีต้นหนึ่งก็หาไม่ได้ สมุนไพรตากแห้งครึ่งกิโลกรัม ขายได้ประมาณ สามสิบ เหรียญ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ปีหนึ่งหาเงินได้ไม่เท่าไหร่แต่นี่ก็เป็นแหล่งรายได้บนเขาที่สำคัญของรามและพ่อ เวลาขึ้นเขารามจะโพสต์วิดีโอเกือบทุกวัน แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการเก็บสมุนไพร เสื้อผ้า อาหาร ที่อยู่ การเดินทาง ในวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันยี่สิบ สิบสาม วันหลังจากเก็บเกี่ยวสมุนไพร รามก็กลับบ้าน พร้อมกับสมุนไพรสองถุงเต็มๆ มันมีน้ำหนักมากจนแบกไม่ไหว ต้องใช้รถลากมาลากไป แต่รามก็ดูมีความสุขมากในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบ เธออาบน้ำแต่งตัว ใส่ชุดประจำเผ่า แล้วก็อัดวิดีโออีกรายการ พร้อมคำบรรยายใต้ภาพ ฉันจะบริจาคแพรฮาดะสีขาว ให้กับเพื่อนๆทั่วประเทศ ขอให้เพื่อนๆสมความปรารถนา จาซีเต๋อเลอร์ คำทิเบตแปลว่าต้อนรับ อวยพรและมงคล หลังจากอยู่บนภูเขานานกว่า สิบ วัน ในที่สุดรามก็กลับบ้าน ประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา รามเริ่มไลฟ์สดเตรียมจะแชร์ความรู้สึกบนภูเขากับทุกคน แต่หลังจากเริ่มไลฟ์สดได้ไม่นาน ก็มีคนบุกเข้ามาในบ้าน การไลฟ์สดเลยดับไป แฟนคลับได้ยินชัดเจน รามตะโกนเรียกพ่อและพี่เขย หลังจากไลฟ์สดถูกตัดไป แฟนคลับต่างกังวลว่าเกิดอะไรขึ้น ต่างทิ้งคอมเมนต์ถามราม แต่รามก็ไม่ได้ตอบคำถามใดๆ สามวันต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พี่สาวของรามใช้บัญชีตัวเองโพสต์ข้อความที่สะเทือนใจแฟนคลับ และได้รับความสนใจจากสังคมอย่างมาก พี่สาวเขียนข้อความบนภาพว่า เพื่อนๆ ที่ชื่นชอบรามทั้งหลาย ฉันคือพี่สาวของราม สามีเก่าใช้น้ำมันเผาน้องสาวฉัน ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอาการสาหัส ต้องย้ายโรงพยาบาลด่วน ค่ารักษาพยาบาลหนึ่งล้านหยวน หวังว่าทุกคนจะร่วมกันทำความดี ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือ ช่วยชีวิตน้องสาวที่น่าสงสารของฉัน ให้เธอผ่านขีดอันตรายไปได้ ขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ วิดีโอนี้โพสต์ไปไม่นานก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก พี่สาวได้บอกกับสื่อว่า คืนวันนั้นเกิดอะไรขึ้น บ้านของรามแบ่งออกเป็นชั้นบนและชั้นล่าง รามกับพ่อซ่านหลังเจียพักอยู่ชั้นบน พี่สาวจัวหมากับพี่เขยพักชั้นล่าง วันนั้นพี่เขยและพ่อของรามอยู่บ้าน รามกำลังเตรียมไลฟ์สด เกรงว่าจะรบกวนการพักผ่อนของพวกเขา เลยเลือกสถานที่ไลฟ์สด เป็นที่ห้องครัวชั้นล่าง นึกไม่ถึงว่าเริ่มไลฟ์สดได้ไม่นาน สามีเก่าของเธอถังลู่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้าน ท้ายรถมีน้ำมันถังหนึ่ง ที่ตัวยังพกเครื่องมือติดมาด้วย ถังลู่บุกเข้ามาในบ้าน ตรงเข้าไปในห้องครัวที่รามไลฟ์สดอยู่ แล้วยกถังน้ำมันขึ้น เทใส่ตัวราม รามตกใจสุดขีด ตะโกนเรียกพี่เขยและพ่อ พ่อและพี่เขยกลัวว่าจะทำให้ถังลู่โกรธ เลยรีบวิ่งออกไป พี่เขยคิดได้ว่าต้องแจ้งตำรวจ เลยวิ่งกลับไปหยิบโทรศัพท์มือถือที่ห้อง พวกเขาได้ยินเสียงร้องของรามกำลังร้องอ้อนวอนถังลู่ ทางด้านพี่เขยก็ยังโทรหาตำรวจไม่ได้ ภายในบ้านไฟลุกขึ้นและลามไปทั้งหลังอย่างรวดเร็ว ไฟแรงมาก เมื่อรามได้รับการช่วยเหลือ ลมหายใจของเธออ่อนมาก เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาบะ ในโรงพยาบาลหมอวินิจฉัยว่าบาดแผลของเธอรุนแรงมาก เป็นบาดแผลฉกรรจ์ แต่เครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาลมีจำกัด สองวันหลังจากรามได้รับการรักษา แพทย์แนะนำว่าควรย้ายไปรักษาที่เฉิงตู แต่ว่าค่ารักษาที่สูงมาก ทำให้ครอบครัวเกษตรกรไม่สามารถจ่ายได้ พอขอระดมทุน หนึ่งล้านหยวนบนอินเทอร์เน็ต ประมาณ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาท เรื่องที่น่าเศร้าของรามได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย หลังข่าวแพร่ออกไปเพียง เจ็ด ชั่วโมง มีผู้บริจาคถึง สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย บอกต่ออีก สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ครั้ง และได้รับเงินบริจาคสำเร็จ หนึ่ง ล้านหยวน เงินช่วยชีวิตได้มาแล้ว แต่การรักษากลับยังน่าเป็นห่วง ในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบ หลังจากช่วยเหลือมาได้ครึ่งเดือน รามจากโลกนี้ไปอย่างน่าเศร้า และขณะที่รามรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สามีเก่าถังลู่ก็ถูกตำรวจจับ รามกับสามีเก่าหย่าขาดกันแล้ว ทำไมเขาถึงยังทำเช่นนี้ รามและสามีเก่าถังลู่ทั้งคู่พบกันตอนอายุ สิบเจ็ด สิบแปด อยู่ด้วยกันสิบกว่าปี มีลูกสองคน อันที่จริงหลังจากแต่งงานได้ไม่นาน พี่สาวรามก็พบว่าใบหน้าและร่างกายของน้องสาวบางครั้งมีรอยช้ำ รามไม่กล้าบอกความจริงกับครอบครัว และกลัวคนอื่นจะเห็นถ้าออกไปข้างนอก หลังจากที่พี่สาวซักถาม เธอถึงบอกว่าสามีเป็นคนทำ พี่สาวนำเรื่องของรามไปบอกแม่ แม่ก็เลยไปว่าถังลู่ พ่อของรามเป็นคนซื่อๆ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ออกจะดูอ่อนแอ แม่มองเห็นสิ่งต่างๆทะลุปูโป่ง เป็นเสาหลักของบ้าน ถังลู่กลัวแม่ยายมาตลอด แต่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แม่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง แต่ครอบครัวไม่มีเงินรักษา ไม่ถึงหนึ่งปี แม่ก็จากโลกนี้ไป เสาหลักของรามจากโลกนี้ไปแล้ว ความกลัวของถังลู่เลยลดลงไปมาก เลยไม่ต้องหลบหน้าใครอีก เมื่อปี สองพันสิบหก รามตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง ครอบครัวของรามถามว่า ถ้าถังลู่ยังลงไม้ลงมือกับเธอจะทำอย่างไร รามบอกว่าไม่เป็นไร เขาจะเปลี่ยนแปลงเพื่อลูกๆ แต่หลังจากคลอดลูกคนที่สองแล้ว พฤติกรรมของถังลู่กลับไม่เปลี่ยนไปเลย แต่กลับรุนแรงมากขึ้น ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ถังลู่เสียพนัน อารมณ์ไม่ดี ยกเก้าอี้ตีรามต่อหน้าลูก เธอเลยหนีกลับบ้าน และคิดได้สักทีว่า การยอมครั้งแล้วครั้งเล่า คือการบาดเจ็บที่หนักขึ้นเรื่อยๆ จะให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ รามสุดจะทนจึงฟ้องหย่ากับถังลู่ ลูกชายคนโตเป็นของราม ลูกชายคนเล็กเป็นของถังลู่ ผ่านไปไม่นาน ถังลู่ก็กลับมาคุกเข่าขอโทษอีก สาบานว่าต่อไปจะไม่ทำอีก แต่รามปฏิเสธ ถังลู่เลยขู่รามด้วยลูกชายคนเล็ก พูดขู่ว่าถ้าไม่กลับมาอยู่ด้วยกัน ก็ไม่ต้องมีใครมีชีวิตอยู่ รามไม่มีทางเลือก เลยต้องกลับไปแต่งกับถังลู่อีกครั้ง หลังจากนั้นถังลู่ดูราวกับผู้ชนะ พฤติกรรมรุนแรงมากขึ้น เมื่อรามไปซ่อนตัว ถังลู่ที่หาใครไม่พบ จึงไปถามพี่สาวราม แน่นอนว่าพี่สาวไม่มีทางบอก จึงยืนยันว่าไม่รู้ ถังลู่เลยระบายความโกรธลงไปที่พี่สาวจัวหม่า ถ้าทำร้ายเพียงแค่เธอคนเดียว รามยอมให้ได้ แต่นี่ลามไปถึงคนในครอบครัว รามยอมไม่ได้ ครั้งนี้ยังไงก็ต้องหย่ากัน เธอเข้าไปในเมืองและจ้างคนมาเขียนคำร้องหย่า สุดท้ายภายใต้การเสียสิทธิดูแลบุตรทั้งสองคน เปลี่ยนกับการหย่าขาดกับถังลู่อีกครั้ง ญาติของรามได้เกลี้ยกล่อมว่า เมืองนี้ไม่ได้ใหญ่มาก ถังลู่อาจจะมาตามหาเธอเจออีก เราไปทำงานนอกเมืองกันดีกว่าไหม อยู่ข้างนอกทำงานอะไรก็ยังดีกว่าอยู่บ้านรับอารมณ์ แต่รามเป็นคนกตัญญู แม่ไม่อยู่แล้ว พ่ออาจจะถูกกลั่นแกล้งได้ง่าย สุขภาพก็ไม่ค่อยดี ต้องมีคนดูแล ถ้าออกไปหางานนอกเมืองแล้วก็จะไม่ได้เจอลูก สุดท้ายเลยเลือกอยู่บ้านดีกว่า รามกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว ด้านหนึ่งจะได้ไปเก็บสมุนไพรกับพ่อได้ อีกด้านหนึ่งก็จะได้ทำคลิปวิดีโอได้ อยู่กับพี่สาวตั้งร้านค้า ขายของในท้องที่ แต่ใครจะไปคิดว่าสามีเก่าที่หย่าร้างกันไป จะกลับมาพรากชีวิตที่สวยงามของเธอ หลังเหตุการณ์ดังกล่าว สื่อสัมภาษณ์แม่ของถังลู่ ในความเห็นของเธอ ปัญหาของลูกชายกับลูกสะใภ้หลักๆเป็นเพราะรามเปิดบัญชีคลิปวิดีโอ ด้านหนึ่งได้เงินก็แค่เล็กน้อย อีกด้านหนึ่งก็คือใจที่เปลี่ยนไป ช่วงสองปีสุดท้ายของการแต่งงาน รามเปิดบัญชีคลิปวิดีโอ แล้วไลฟ์สดแชร์ชีวิตประจำวันทุกวัน ในไลฟ์สด รามสวมชุดและเครื่องประดับของชาวทิเบต ร้องเพลงเต้นรำ แต่ผู้คนกลับไม่เข้าใจในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างล้าหลัง กับความคิดของครอบครัว การกระทำของรามทำให้ถังลู่รู้สึกอับอายมากๆ วิดีโอของรามพูดถึงว่าต้องหาเงินให้ลูกและพ่อ แต่การพูดคุยแบบนี้คนอื่นฟังแล้วปกติ แต่ทางด้านสามีฟังแล้วกลับแสลงหู ในขณะไลฟ์สด รามคุยโต้ตอบกับชาวเน็ตทำให้ถังลู่โกรธมากขึ้น เขาคิดว่ารามออนไลน์ทั้งวัน ญาติญาติครอบครัวทั้งหลายขอบคุณพวกคุณทุกคน เวลาคุยโต้ตอบแฟนคลับจะเรียกรามว่าที่รักเบบีถังลู่รับไม่ได้ในสายตาของแม่ถังลู่นี่คือสาเหตุของเรื่องเศร้านี้ แต่ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ไหม ถังลู่ทำกับรามแย่มากๆ เป็นเวลาเกือบสิบปี หย่ากับรามแล้ว เธอจะทำอะไรก็สิทธิ์ของเธอ ถังลู่ไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่าย รามเพิ่งกลับจากขุดสมุนไพรบนเขา ถ้าเป็นสามีเก่าที่ปกติ เห็นภรรยาเก่าในคลิปวิดีโอ ต้องเก็บสมุนไพรทุกวัน สิ่งที่แสดงออกควรเป็นความสงสารไม่ใช่หรือ หลังจากที่หย่าแล้ว ถังลู่เคยลองหาแฟน แต่ไม่นานทั้งคู่ก็เลิกกัน ตอนนี้เองเขาถึงได้คิดถึงความดีของราม ถึงคิดหาวิธีกลับมาแต่งกันใหม่ แต่เพราะถูกรามปฏิเสธจึงโกรธเคืองอย่างมาก โกรธรามในวันที่ไม่มีเขาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และเต็มไปด้วยความหวัง ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตถังลู่ ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ถังลู่ถูกตัดสินลงโทษประหารชีวิต พ่อของรามซ่านหลังเจียพูดว่า เศร้ามาก ชินแล้วกับการที่มีลูกสาวปกป้องฉันมาตลอด แม้แต่วินาทีสุดท้ายของลูกสาวที่ถูกไฟไหม้ ยังตะโกนเรียกฉันให้รีบหนีไป รามไม่ได้ทำอะไรผิด เธอแค่ต้องการจะหนีจากความเลวร้ายที่ไม่ควรพบเจอ ควรได้ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา หาเงินให้พ่อและลูกๆได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งตามพ่อไปกินนอนบนเขาไปทีก็สิบกว่าวันขยันทำงานหาเงินแต่เพียงเพราะความหึงหวงของสามีเก่าเลยต้องเอาชีวิตไปทิ้ง น่าเสียดายจริงๆโศกนาฏกรรมบนโลกใบนี้ทำให้คนตกใจได้เสมอ เรื่องของรามบอกพวกเราว่าเมื่อความรักอยู่เหนือทุกสิ่งความรุนแรงก็จะไม่มีอยู่เมื่อความรุนแรงครอบงำทุกอย่างความรักก็จะจางหายไป ตราบใดที่เขาลงมือกับคุณความรักระหว่างพวกคุณก็ไม่มีอีกแล้วเอาล่ะนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของครั้งนี้เพื่อนๆที่ชื่นชอบโปรดกดติดตามพบกันครั้งหน้าบ๊ายบาย